ก็สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วงนี้คลิป Stick Word ก็จะออกมาช้าหน่อยนะ เพราะว่าผมนั้นตัวของผมนั้นเป็นหวัด และก็สภาพอากาศและอะไรต่างๆนานาที่บ้านผมมันก็แปรปรวนบ่อยมากเลยครับ แล้วฝนตกเสร็จก็แดดออกทันทีเลยครับ ก็นั่นก็ Stick Word ก็จะออกมาช้าหน่อย สำหรับใครที่อยากดูคงไม่มีใครอยากดูช่องกูหรอกสำหรับใครที่อยากดู Stick Word นะครับ ก็ รอดูนิดนึงนะ อดทนรอนิดนึงนะครับ แล้วแล้วก็ กดติดตามช่องงงานด้วยนะครับ ส่วนต้นฉบับ Stick Word เนี่ย ผม วาด Stickman ตั้งแต่อนุบาลละ ก็ ผมก็ได้แรงบันดาลใจส่วนใหญ่มาจาก พวก เอ ยู ของ Undertale นะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า เอ ยู คืออะไรไป search กันเอาเองนะครับเพราะว่า เวลาผมมีแค่นี้แหละ โอ้ ดูสิ คลิปครบหนึ่งนาทีแล้ว แค่นี้แหละครับ บาย